ใช่ครับผมไม่รู้นะตอนแรกผมไม่รู้ผมขอโทษจริงๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมรู้แล้วครับว่ามันผิดกฎหมายแล้วก็มันเสียค่าปรับด้วยครับ สวัสดีครับผมจากคลิปล่าสุดที่ผมลงไปเมื่อวานนะครับที่ว่าผมเอาน้ำเต้าหู้ไปเทลงท่อน้ำครับ ก็คือว่าพอดีว่าเมื่อวานอ่ะผมขายน้ำเต้าหู้ขายของไม่หมดครับเหลืออยู่นิดนึงแล้วก็ วันนี้ผมหยุดร้านแล้วผมก็เลย อ่า เอาไปเททิ้งเทลงที่ท่อน้ำครับด้วยความที่ว่าผมไม่รู้นะว่ามันผิดกฎหมาย นะครับแล้วก็ คือผมคิดว่ามันเป็นของเหลวไงเทแล้วมันอาจจะตามมันจะไปตามน้ำเลยอย่างเงี้ยครับผมคิดว่าอย่างนั้นด้วยความที่ผมไม่รู้นะครับ แล้วก็ ปกติผมก็ไม่ทิ้งนะครับปกติถ้าเหลือผมจะเอาไปแช่เย็นแล้วก็เก็บไว้กินเองหรือไม่ก็ให้คนแถวนี้ครับให้ คนแถวนี้เขาแบ่งแบ่งกันกินนะครับแต่เมื่อวานอ่ะด้วยความที่ว่า วันนี้ผมหยุดแล้วคือผมอยากจะทำคอนเทนต์นะฮะทุกคนก็เลยแบบ แบบทำแบบถ่ายวิดีโอแล้วก็เทลงในท่อน้ำครับ ก็คือ พอหลังจากวิดีโอนั้นออกไปครับ มีคนมาแบบคอมเมนต์ แบบว่า ตักเตือนเนาะมามาบอกว่ามันไม่ได้นะมันผิดกฎหมาย ก็ผมก็ ใช่ครับผมไม่รู้นะตอนแรกผมไม่รู้ผมขอโทษจริงๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมรู้แล้วครับว่ามันผิดกฎหมายแล้วก็มันเสียค่าปรับด้วยครับถ้าเราเท แบบสิ่งไม่ดีลงในท่อน้ำครับผมรู้แล้ว แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบ มาตักเตือนผมนะครับขอบคุณจริงๆครับผมไม่รู้จริงๆนะผมขอโทษนะครับทุกคนครับ แล้วก็คือมีบางคอมเมนต์ก็คือเขาบอกว่าเขาแจ้ง แจ้ง เทศบาลไปแล้วแล้วเขาบอกว่าเขาจะไปแจ้งความอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือ ใช่ครับก็คือผมทำลงไปแล้วครับถ้าเกิดว่า คือทางเทศบาลเขาจะมาปรับผมก็ผมก็ต้องยอมเสียค่าปรับนะครับเพราะว่าผมทำไปแล้วเนาะแต่ว่าคือด้วยความไม่รู้ว่าผมก็เลยอยากจะมาขอโทษทุกคนนะครับ แล้วก็ คือบางคนก็บางคอมเมนต์ก็บอกว่า วันนี้ขายไม่ดีพรุ่งนี้อาจจะขายไม่ได้เลยก็ได้ครับพอผมอ่านแล้วผมรู้สึกไม่ดีเลยครับผมก็เลยอยากจะมาขอโทษนะครับทุกคนครับคือผมไม่รู้จริงๆนะ แล้วก็ ขอโทษลูกค้าทุกคนด้วยนะครับที่แบบทำสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะครับแล้วก็ ขอให้ลูกค้าทุกคนกลับมาซื้อของผมเหมือนเดิมนะครับไม่งั้นผมแย่แน่เลยครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็ขายไม่ดีอยู่แล้วครับ ขอบคุณครับ ขอโทษนะครับ